เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ขอเชิญร่วมกันถวายพระพร ผ่านเว็บไซต์ AIS หรือส่ง SMS มาที่ 99999 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เพื่อในหลวงของเรา
อัจฉริยภาพไทยจะเกิดขึ้นได้ถ้ามีความรู้ ด้วยซอฟต์แวร์โซลูชันล้ำหน้า ช่วยให้คนไทยนับล้านมีหนังสือ มีแรงบันดาลใจสร้างอนาคตไทยหน้าต่อไป สักวันบิลเกตคนที่สองอาจเป็นคนไทย
Microsoft.
ปตทภูมิใจเสนอไดนามิกเกมดุทะลุพิกัด
Our current champion is here, and here are the challengers.
ด้วยสุดยอดพลังหล่อลื่นสุดขีดพลังปกป้อง มาตรฐานโลก Global DHD1 ออกตัวเต็มพลัง เร่งเต็มพิกัด
What's that? Something's wrong! Our champion has a problem!
พลังแกร่ง แรงเกินพิกัด น้ำมันหล่อลื่นดีเซลไดนามิก รับประกันคุณภาพ 100%จากปตท
คุณผู้ชมที่กำลังหมดไฟ ดูผมเป็นตัวอย่างครับ ผมเป็นตั๊กแตนยังมีไฟเลย คุณผู้ชมเกิดเป็นมนุษย์แท้ๆ ฉะนั้นอย่าท้อถอยอย่าหมดไฟ
ขอได้รับความขอบคุณจากเครื่องดื่มซันสปาร์คไม่ควรดื่มเกินวันละ2 ขวด เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่ม
ไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้าน
ความอดทนเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ คาราบาว XO
ที่นี่ประชากรกว่า 900,000 คน ติดอันดับความยากจนเป็นลำดับที่ 65 ของประเทศ และยังต้องผจญกับทุกภัยจากวาตภัยอย่างต่อเนื่อง จังหวัดมหาสารคาม จึงเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่คาราวานความอบอุ่นจากทีมคนไทยหัวใจช้าง ได้เดินทางไปถึงเป็นจังหวัดที่ 4 ของโครงการ ช้างรวมใจต้านภัยหนาวในครั้งนี้ เพื่อแบ่งปันไออุ่นให้กับพี่น้องไทยอีกครั้ง
ได้มีโอกาสมาร่วมงานช้างรวมใจต้านภัยหนาวอีกครั้งนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วนะครับสำหรับที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะครับ ก็พี่น้องชาวไทยที่นี่นะครับน่ารักทุกคนครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับอ้าววันนี้พวกเรามาในโครงการอะไรครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Welcome to the museum.
นี่ถ้าคนไทยเก่งอย่างนี้ได้ก็ดีสิครับ
คนไทยเก่งออกนะครับ ถ้าไม่มีคนไทยก็อาจไปไม่ถึงดาวอังคารนะครับ นี่ไงครับยานไวกิ้งที่ดร.อาจองค์ทุมสายณอยุธยาคิดค้นระบบลงจอดบนดาวอังคาร
คนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก แสงโสมเหรียญทองภูมิใจอัจฉริยะไทยระดับโลก
กาแฟที่บ้านอร่อยจังทำเองปะ
ทำเอง อันนี้ใช่ไหมครับ โอ้โห ทำง่ายมาก ๆ พี่เหมียวครับ แค่ใช้กาแฟมอคโคนาทริโอรสชาติกลมกล่อมเข้ม หอมกรุ่นมอคโคนาทริโอเนี่ย คุณภาพอย่างนี้เลย เหมาะกับผมแล้ว
น้องปูนสองแบบนี้มันต่างกันยังไงครับ
ไม่ต่างกันครับ อันนี้บ้านทองคำอันนี้ก็บ้านทองคำครับ
เอาแล้วกระเบื้องนี่ล่ะต่างไหม
ไม่ต่างครับ นี่ก็บ้านทองคำทั้งคู่เลยครับ
แล้วนี่กับกระเบื้องนั่นล่ะ ต่างกันไหม
นั่นก็บ้านทองคำเหมือนกันครับ
<laughs> ไม่ได้กวนครับ ทุกพันบาทที่ซีเมนต์ไทยโฮมาร์ทลุ้นบ้านทองคำรวม 11 ล้านบาท ถึง 31 มีนาคม 2549
คุณอาจไม่เชื่อว่านวัตกรรมสมัยนี้ สามารถเปลี่ยนโลกด้วยระบบภายในอัจฉริยะ โลกใหม่แห่งการประหยัดพลังงานกำลังรอคุณอยู่จากไดกิน
สัมผัสเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมการออกแบบที่ลงตัว กล้องวิดีโอ DVD จาก Canon เล็กและบางอย่างคาดไม่ถึง สมบูรณ์แบบแห่งดีไซน์และการใช้งาน
Canon, delighting you always.
ลองนึกดูว่าอยู่ๆมีคนยื่นโทรศัพท์มือถือให้คุณ ซึ่งถ่ายรูปสวย เชื่อมต่อกับทีวี พร้อมสั่งพิมพ์ภาพได้ แล้วคุณก็ได้รู้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น Samsung D600 ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
มาแล้วมาแล้วขำขัน on mobile มาบริหารต่อมซ่ากับฮาขยับเหงือกรวมเรื่องตลกปนฮาส่งให้เขาไปอำและขำกันให้สนุก พิมพ์ J ส่งมาที่ 4866777 พิมพ์ J แล้วส่งมาที่ 4866777
โอ้ยพลิกกันลั่นป่า กอปี้รุ่นเลนเจอร์รอลุย มันในคันเดียว แล้วพวกเขายังเรียกพี่
พิเศษเพียง 3,177 บาทหมดเขต 15 ธันวาคม 2548
จักรยานก๊อปปี้ขี่แล้วคุ้ม เชื่อป๋าเถอะ
เราเองจะขอพาเพื่อนคนกล้าร่วมทางกันไป ถ้าชอบแบบนำนำไม่ชอบแบบตามตามไม่ใช่ที่สองสาม Automatic Leader
เราต้องอ่านข่าวทุกวันนะคะ ไฟสปอตไลท์ส่องหน้าวันละ2 ชั่วโมง BSC นี่แหละค่ะ เนียนนาน BSC work มากค่ะ
BSC ที่เคาน์เตอร์ PS และ BSC